ถ้าไม่หมดกิเลสคุณก็มีกิเลสเป็นเจ้า กิเลสนี่แหละพระเจ้า พระเจ้านี่คือกิเลสนี่แหละ ถ้าให้ชัดลงไปอีกก็คือ กิเลส ก็คือพระเจ้า กิเลสก็คือซาตาน ซาตานก็คือพระเจ้า พระเจ้าก็คือซาตาน แต่เขาอวิชชา เขาไม่รู้สองในหนึ่ง หนึ่งในสองอันนี้ ถ้ารู้สองในหนึ่ง หนึ่งในสองอันนี้ แล้วก็ อยู่เหนือความเป็นหนึ่งเป็นสอง ชีวิตยังมีชีวิตก็มีมีก็ไม่มี เป็นสอง แล้วก็รู้ว่ามีอย่างไร ไม่มีอย่างไร อย่างสมบูรณ์แบบ เพราะเรายังมีชีวิตก็มีไป มีเหตุปัจจัยของชีวิตอย่างโน้นนี้ มีการกระทบสัมผัสอย่างโน้นนี้ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเรากระทบ เราก็อยู่กับสภาพที่มีของจริง นะ ที่เป็นภาวะสัมผัส แล้วก็เกิดเวทนา เราก็กำหนดรู้ กำหนดรู้แล้วเราจะปรุงแต่งยังไง แล้วก็ปรุงแต่งมันไปตามควร สังขาร วิญญาณเราก็ว่างว่างสบายสบาย ไม่สุขไม่ทุกข์นะ สูงสุด